ดังตำนานกล่าวขาน ครั้นอดีตกาลในเมืองที่ห่างออกไปแสนไกล
มันช่างแสนเปลี่ยวเหงาและไร้ซึ่งความเจริญ ตรงนี้ไม่เคยมีใครแลเลี้ยว
และนี่คือละครนิเทศจุฬาปีล่าสุด เรื่องด้ายแดงเป็นเหตุ Unfortunate Love วันนี้พวกเรา DMCT เอาบรรยากาศจากห้องซ้อมมาฝาก น้องๆตั้งใจซ้อมกันมากๆ และบอกเลยว่ามาดูเรื่องนี้สนุกแน่นอน แถมยังมีเพลงเพราะๆแบบนี้ด้วย
ดอกโบตันดอกนี้พิสูจน์ความรักที่มีให้เจ้า ไม่ว่าต้องเผชิญกับสิ่งไหน มั่นใจว่าจะผ่านไป ความรักที่ยิ่งใหญ่ จะผลิบานสวยงามเสมอ
ทำได้แค่ซ่อนความรู้สึกไว้ เก็บงำความในใจเอาไว้ลำพัง คงถูกกำหนดไว้ให้ยืนตรงนี้ อยู่ข้างๆเธอที่เดิม
ด้ายแดงเป็นเหตุ Unfortunate Love เปิดแสดงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้ ที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศเปิดแสดงทั้งหมด หก รอบนะครับ ใครที่อยากมาดูเนี่ยก็สามารถจองบัตรได้ที่ Ticket Melon ครับ
โบตันดอกนี้แทนความตั้งใจ บอกไปว่าข้ารักเธอมากแค่ไหน
ด้ายแดงเป็นเหตุ Unfortunate Love